ส่องจำนวนเงินโชว์รูมรถจักรยานยนต์ไทรอัมพ์รังสิตกิจการพระเอกดัง เวียร์ ศุกลวัฒน์ ขาดทุนเท่าไหร่หลังประกาศปิดกิจการ เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาอย่างมาก เมื่อโชว์รูมไทรอัมพ์รังสิตกิจการพระเอกดัง เวียร์ ศุกลวัฒน์ไปต่อไม่ไหวประกาศปิดกิจการด้วยงบลงทุนกว่า 30 ล้านบาท โดยคณะกรรมการบริหารบริษัทโมโตแพชชั่นจำกัดเจ้าของโชว์รูมรถจักรยานยนต์ไทรอัมพ์รังสิตประกาศเลิกกิจการระบุว่า ทางบริษัทโมโตแพชชั่นจำกัดตัวแทนจัดจำหน่ายรถจักรยานยนต์ไทรอัมพ์ ขอเรียนให้ทราบถึงการยุติการเป็นตัวแทนจำหน่ายในนามไทรอัมพ์รังสิตในวันที่ 30 มิถุนายน 2566 ทั้งนี้ศูนย์บริการจะเปิดรับรถเข้าบริการเซอร์วิสในวันที่ 18 มิถุนายน 2566 เป็นวันสุดท้าย ล่าสุดเผยแล้วโชว์รูมไทรอัมพ์รังสิตกิจการพระเอกดัง เวียร์ ศุกลวัฒน์ขาดทุนเท่าไหร่ หลังประกาศปิดกิจการโดยงบการเงินปี 2565 รายได้รวม 49,489,781 บาท 7 สตางค์ขาดทุนสุทธิ 4,233,609.60 บาทนั่นเอง